君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยนเสื้อผ้าในแมพนะคะ ก็ขั้นแรกเลยก็กดไปที่ตัวละครแล้วก็กดไม้นะคะ แล้วก็กด เดี๋ยวเราขอลบชุดแป๊บนึง แล้วก็กดบันทึกสไตล์นะคะ พอบันทึกเสร็จแล้วเนาะ ก็กดออกเลยค่ะ พอกดออกก็เลือกแมพ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นแมป ตัวไหนดีเนาะเดี๋ยวเราขอเลือกแมปไปเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราได้แมปมาแล้วนะคะ โอเค ก็พอได้แมปมาแล้วนะคะ ก็ ให้เราเนี่ยกดไปที่ตัวของเรานะคะแล้วกดสไตล์ ของฉันนะคะ ซึ่งมันจะมีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนเนาะ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะเนี่ยชุดตัวนี้ก็กดเปลี่ยนไปเลยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะสามารถเปลี่ยน แบบนี้ได้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็สามารถแบบเปลี่ยนชุดได้เลยนะคะ เห็นไหม คือแบบมันเปลี่ยนได้นะคะ แต่เราจะต้องบันทึกสไตล์ก่อนเนาะถึงจะเปลี่ยนได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ